มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าบอล เชิญยิ้มไม่เคารพกติกา อยู่ใกล้แต่ไม่ไส่หน้ากาก จากกรณีข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ เมื่อตลกชื่อดังน้าค่อม ได้จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา 7:30 น.ของเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 เนื่องจากมีภาวะโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมไปถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเขียนถึงกรณีการไม่เคารพกติกาของรายการ จนทำให้น้าค่อมติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ โดยโพสต์นะคะระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้าค่อมอย่างสุดซึ้งนะคะ เอาจริงๆตั้งแต่น้าค่อมป่วย เราก็พยายามหาสาเหตุของการแพร่ระบาด จนทำให้เกิดความสูญเสียในครั้งนี้ จนกระทั่งพบว่าน้าค่อมนั้นน่าจะได้รับเชื้อโควิดจากความไม่เคารพในกฎกติกาของคุณบอล ทั้งๆที่รายการให้ใส่เฟซชิลด์แต่ว่าคุณบอลก็ถอดตลอด ที่ไม่ไส่หน้ากากหรือแม้กระทั่งอะไรป้องกันเลย และด้วยที่สังคมยังไม่เข้าใจว่าเฟซชิลด์แท้จริงแล้วไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรเท่าไหร่นัก หากไม่โดนถุยน้ำลายใส่เต็มๆจริงๆ จากความสูญเสียในครั้งนี้เราเองอยากจะขอให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงความอันตรายของโรค และการป้องกันอย่างถูกวิธีนะคะ รวมถึงไม่ทำตัวให้เป็นภาระต่อสังคม หากไม่มั่นใจว่าตัวเองติดเชื้อหรือไม่ หรือแม้กระทั่งมั่นใจก็ตาม ในเวลานี้ช่วยกันป้องกันตัวเองทีนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้กับใครอีกแล้ว ขอร้องนะคะ #ใครกันที่ทำร้ายน้าค่อม #ใครกันที่ไม่เคารพในกฎของสังคม จริงๆแล้วนะคะ คงไม่มีใครอยากจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของตัวเองนะคะ แม้แต่ในเคสของน้าค่อมเองก็ตาม แต่อย่างที่บอกนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนประมาทค่ะ เราควรทำตามมาตรการป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน และหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ